สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม ArcheLand นะครับผมและสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาในเกมนะครับจากเดิมที่เป็นภาษาเกาหลีเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมของผมเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกม Action อาร์ พี จี ภาพสวยๆนะครับแต่ว่าอ่านไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจส่ง TopGame Thailand ก้าวขึ้นสู่ หนึ่งแสน sub แรกไปพร้อมกันด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันหลัง intro ครับ
Don't involve money, then I don't accept.
ก่อนที่จะไปดูวิธีติดตั้งเดี๋ยวผมพามารีวิวตัว patch ภาษานี้ก่อนนะครับจริงๆจะเรียกว่า patch ภาษาเนี่ยก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับต้องเรียกว่าเป็นโปรแกรมแปลภาษาแบบอัตโนมัติที่มันฝังเข้าไปในตัวเกมเลยมากกว่านะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูรายละเอียดในเกมนะครับอันดับแรกจะบอกว่าด้วยความที่มันเป็นโปรแกรมแปลภาษาแบบอัตโนมัตินะครับผมแน่นอนว่าคำพูดแล้วก็รูปประโยคเนี่ยมันก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันทำงานคล้ายๆกับ Google Translate นะครับแต่ว่าสำหรับน้องๆนะครับที่แบบไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลยนะก็พอเล่นได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดต่างๆก็พอที่จะอ่านเข้าใจอยู่นิดนึงนะครับเนี่ยเรื่องของ stat ต่างๆนะครับมี เอช พี เนี่ยพลังโจมตีกายภาพพลังโจมตีวิเศษไอ้ตรงนี้ก็คือพลังโจมตีเวทมนต์นั่นเองนะครับนี่ความสามารถในการป้องกันพลังป้องกันวิเศษอันนี้ก็คือพลังป้องกันเวทมนต์นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเมื่อเราคลิกเมนูไหนๆครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นภาษาเกาหลีก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยมันใช้เวลาประมาณหนึ่งวินาทีในการแปลเป็นภาษาไทยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกอันนี้มันเป็นโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติที่ฝังอยู่ในเกมนะครับก็คำแปลเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ยประเภทความเสียหายกายภาพเวลาเย็นอันนี้ไม่ต้องตกใจมันก็คือ cool time นั่นเองนะครับ cool time สองรอบนะครับสี่แยกสองช่องนะครับสี่แยกอันนี้ก็คือระยะทำการของ skill นั่นเองแล้วก็ขอบเขตก็คือเดียวอันนี้ก็คือเป้าหมายเดียวนะครับผมก็ใครที่ใช้โปรแกรมแปลภาษาอันนี้เนี่ยถ้าถนัดภาษาอังกฤษแนะนำว่าใช้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับเพราะว่าทีมผู้พัฒนาเนี่ยมีการขัดเกลาภาษาอังกฤษให้มันอ่านแล้วเข้าใจได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับในส่วนของภาษาไทยเนี่ยผมเข้าใจว่ายังไม่มีการขัดเกลาให้รูปภาษามันอยู่ในรูปแบบที่เราอ่านได้เข้าใจง่ายๆนะครับซึ่งจริงๆมันสามารถทำได้นะไม่ยากเลยแต่ว่าด้วยความที่ผมเองก็ไม่มีเวลานะครับก็ถ้าเอาเป็นว่าถ้าผลตอบรับดีแล้วทุกคนอยากได้นะครับช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกด Subscribe คลิปนี้เยอะๆก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปแปลภาษาไทยของเกมเนี่ยให้มันอ่านง่ายแล้วก็เข้าใจกว่านี้นะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่การติดตั้งเกมกันเลยนะครับบอกก่อนว่าโปรแกรมแปลภาษานี้เนี่ยใช้ได้กับ Client พี ซี เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้กับ Client มือถือได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นมือถือเนี่ยรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่วิธีการติดตั้งตัวเกมเลยนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์หลักของตัวเกมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายจากนั้นก็ให้มองหาคำนี้นะ Windows นะครับคลิกขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นการดาวน์โหลดตัว Setup นะครับติดตั้งลงไปในเครื่องเราให้เรียบร้อย เมื่อติดตั้งตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่ติดตั้งไว้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสองโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็มีสองไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Client นะครับ เมื่อเข้ามาใน Client นะครับ หน้าตาของเพื่อนๆ มันจะไม่เหมือนผมนะ มันจะมีแค่ Archland Data นะครับ แล้วก็มี archland dot exe นะครับ แล้วก็มี Unity Player นะครับ ต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดนะครับตัวโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ทิ้งไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายด้วยนะครับ เจ้าตัวโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ .zip นะครับ ชื่อไฟล์ว่า xunity dot auto translator ray patcher เวอร์ชัน ห้าจุดสองจุดศูนย์ นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมโหลดได้นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ มันจะมีอีกไฟล์หนึ่ง อันนี้เป็นไฟล์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ยเล่นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ มันจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า correction นะครับ ไฟล์นี้เนี่ยมันจะเป็นการขัดเกลาปรับปรุงรูปแบบภาษาอังกฤษให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายขึ้นนะครับผมก็คือไอ้พวกคำแปลที่มันออกมาแล้วเป็นแบบ Google Translate อะไรอย่างเงี้ยก็แปลให้มันอ่านง่ายขึ้น แต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยของภาษาไทยยังไม่มีนะครับใจดีก็สามารถแก้ไฟล์นี้แล้วก็มาแจกจ่ายเพื่อนๆได้นะสำหรับภายในไฟล์ zip ของตัวแปลภาษาตัว Auto Translator นะครับ มันจะมีโปรแกรมอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Setup Ray Patcher and Auto Translator นะครับ ก็ให้ทำการแตกไฟล์นี้นะครับ ไปอยู่ในโฟลเดอร์ของตัวเกมแล้วก็ Client ให้เรียบร้อยนะ เอาอีกทีนะช้าๆนะ ก็คืออันนี้เป็นโฟลเดอร์ติดตั้งเกมใช่ไหมครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ Client นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เนี่ยแตกไฟล์ตัวนี้นะ Setup Ray Patcher and Auto Translator นะครับ .exe เมื่อเพื่อนๆแตกไอตัว Setup Ray Patcher Auto Translator มาแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยแนะนำว่าให้ทำการเข้าเกมแบบปกติด้วยตัว archland dot exe นะครับ ไปทำการโหลด patch อะไรให้เรียบร้อยก่อน แต่ยังไม่ต้องเข้าเกมก็ได้นะครับ เมื่อโหลด patch อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปิดตัวเกมลงมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ Client อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จากนั้นให้ทำการรันนะครับตัว Setup Ray Patcher and Auto Translator นะครับ เมื่อเพื่อนๆดับเบิลคลิกตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานอย่างอัตโนมัตินะครับผมเป็นหน้า Command Prompt ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็จะมีไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาใน Client นะครับ ก็จะมีตัว Auto Translator Ray Patcher แล้วก็ตัวเนี่ยนะครับ Patch and Run นะครับ เป็นตัว exe ที่จากนี้ไปเนี่ยเราจะใช้ exe ตัวนี้ในการเข้าเกมนะครับ เมื่อได้ตัว Patch and Run มาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการดับเบิลคลิกนะเข้าเกมได้เลยนะครับ ก่อนเข้าเกมจะเห็นว่ามีหน้า Command Prompt แวบขึ้นมาเล็กๆให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาจนถึงหน้าที่เป็นหน้าล็อกอินเข้าเกมก็ได้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะ ถ้าจะเห็นว่าหน้าจอของผมมันเป็นภาษาไทยแล้วนี่พอดีผมทำไว้แล้วนะครับ นี่พอมาถึงหน้าจอนี้นะของเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะเห็นเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเป็นภาษาไทยแล้วต้องขออภัยให้ทำการปิดเกมลงไปก่อนนะครับ เมื่อปิดเกมแล้วนะครับ ให้กลับมาที่โฟลเดอร์ Client ในโฟลเดอร์หลักของเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ Auto Translator นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ translation นะครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า en นะครับผม ใน en เนี่ยจะมีโฟลเดอร์ text อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปขั้นตอนเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีไฟล์ zip อีกไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่า correction นะครับ ก็ให้ทำการแตกไฟล์ text ที่อยู่ข้างใน correction นี้นะ จะมีอยู่ สี่ ไฟล์ด้วยกันก็คือ character interface quest skill นะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะเล่นภาษาอังกฤษนะ ย้ำอีกที ให้ทำการแตก text ไฟล์ทั้ง สี่ ไฟล์นี้นะครับ มาใส่ไว้ใน Auto Translator Translation en แล้วก็ text นะครับนี่ก็จะเห็นว่ามี สี่ ไฟล์ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆคลิกเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะเป็นการ force ภาษาเกาหลีนะครับ ไม่ให้แปลโดยอัตโนมัติ แต่จะไปให้แปลเป็นคำที่เราใส่ไว้แล้ว ยกตัวอย่างเนี่ยชื่อตัวละครนะครับเนี่ยตัวนี้ก็แปลว่าโนล่านี่อาริเซีย อันนี้ก็แปลให้เป็นแคทเธอรีนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกแบบ quest ต่างๆเนี่ยเห็นไหมมันจะแบบแปลแบบบังคับแปลให้เป็นไปตามนี้นะครับผมซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาไทย ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ให้เราย้อนกลับมาที่โฟลเดอร์ของ ArchLand Client แล้วก็ Auto Translator นะครับ มันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า config dot ini ไฟล์นี้แหละเป็นไฟล์สำคัญเลยนะครับ ให้เราทำการคลิกขวา แล้วก็เปิดด้วย Notepad นะครับเมื่อทำการเปิดไฟล์ config ขึ้นมาแล้วนะครับผมให้สังเกตแค่ หก บรรทัดแรกเท่านั้นนะครับผมมันจะเป็นตัวที่สั่งให้โปรแกรมเนี่ยแปลภาษานะครับว่าจะแปลภาษาจากภาษาอะไรเป็นภาษาอะไรนะครับอันดับแรกให้เปลี่ยนนะครับหกบรรทัดแรกเนี่ยให้เหมือนผมแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับยกตัวอย่างถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็น Google Translator มั้งนะครับก็ให้เปลี่ยนเหมือนกับที่กำลังดูอยู่บนหน้าจอตอนนี้เป๊ะๆเลยนะครับผมเนี่ย endpoint เท่ากับ Papago Translate นะครับ fallback endpoint ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของ general เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยมันจะบอกว่าให้แปลจากภาษาอะไรนะครับเนี่ย from language นะครับเป็นภาษาอะไรก็คือ language กรณีนี้นะครับมันจะแปลจากภาษา เค โอ เค โอ นี่ก็คือ Korean นะครับภาษาเกาหลีนะครับ อี เอ็น เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือภาษาที่เราจะแปลจากเกาหลีมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อี เอ็น ก็คือ English นะครับกรณีนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากจะแปลภาษาตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับง่ายมากก็แค่เปลี่ยน อี เอ็น เป็น ที เอช เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำการเซฟไฟล์ให้เรียบร้อยเท่านี้จบเลยนะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเข้าเกมด้วยตัวนี้นะ Patch and Run ตัวนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าเกมรอบนี้นะครับถ้าทำทุกขั้นตอนตามที่ผมบอกอย่างถูกต้องนะครับผมจะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวเกมเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่ภาษาไทยเนี่ยมันมีเรื่องของสระยกสระบนสระล่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยข้อความมันอาจจะมีแบบแปลกๆนิดนึงเห็นไหมเนี่ยแตะเพื่อเริ่มเกมเนี่ยเห็นไหมมันมีสระที่มันเป็นตัวยกตัวต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อันนี้เนี่ยมันก็ต้องให้ระดับโปรแกรมเมอร์เขามาแก้ไขให้นะของผมเองเนี่ยเป็นระดับ user นะครับก็ความสามารถไม่ถึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาตัวเกมภาษาไทยแค่นี้เนี่ยก็สามารถใช้งานแล้วก็เล่นได้อย่างสนุกสนานแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมใครมีปัญหาติดขัดตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็อย่าแต่แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะครับผมอยากให้ผมช่วยกันขัดเกลาภาษาไทยให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคือผมไม่มีเป้าหมายตัวเลขหรอกว่าเป็นแบบจะต้องกี่ร้อยกี่พันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าขอให้รู้สึกว่าเออ community ของคนเล่นเกม Archeland เนี่ยเยอะจริงๆแล้วก็ต้องการภาษาไทยที่มันอ่านรู้เรื่องจริงๆเราจะได้มีกำลังใจนะครับคือบางทีทำไปแล้วแบบไม่มีคนใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทำไปแล้วก็ห่อเหี่ยวนะครับก็เหนื่อยฟรีนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ